อ่าโครงการนี้มาจากไหนคะ
แบบแบบขายเป็นตัว มาแต่ที่บูนค่ะ
ไปดูงานจากพี่บูลบอก
ค่ะ
แม่นครับ
แม่ขายอยู่นั่น
อ๋อ แม่ขายอยู่นั่น
คือเขามีห้องเย็นอยู่หันเลยนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็คือทดลองมันก่อนว่ามันสิขาดทุนหรือกำไรเป็นจั่งใดคันคันมันโอเคมันดีก็ค่อยอันนี้ก็นะ
อืม อ๋อ เริ่มต้นนี่เท่าไหร่นี่ รวมแม่พันธุ์รวมโรงเรือนรวมทุกสิ่งอย่าง
แม่พันธุ์แม่พันธุ์หนึ่งกิโลขีดละหนึ่งพันบาท
โลละหมื่น
โลละหมื่น
แม่พันธุ์โลละหมื่น
ไข่
เป็นไข่
ไม่ไข่
ไข่ไข่
ค่ะเป็นไข่
มันไข่ไข่
ครับไข่
ไข่ไข่มันเหรอ
ไข่นะคะ
ใช่ครับ
มัน
กระบะไข่
อันนี้
วันนี้
หนึ่งหมื่นบาท
กระบะกระบะ
เขารับเขารับซื้อขึ้นโตพร้อมปีกพร้อมขี่พร้อมหยังเขาบ่ได้จัดการหยังเลยก็แค่ แค่ไว้ให้เขาเนาะ
จับจับใส่จับ
จำ
ซื้อซื้อซื้อไข่มันมากี่ขีขีด
ใส่ถุง
หนึ่งกิโล
หนึ่งหรือว่าโลหนึ่ง
หนึ่งกิโลหนึ่ง
โลหนึ่งครับ
อุ้ยหลายด้วยนี่
ซื้อไข่มาหนึ่งกิโล
วันนี้นี่มันมันเริ่ม
เยอะ
หนึ่งหมื่นบาทนะคะ
มันเริ่มจับคู่กันแล้วครับนี่
อ่า
อืม มันก็สิออกไข่อีกแม่นบ่
ครับผม
โรง
บัดนี้
แมนครับแมน
เรือนโรงเรือนเท่าไหร่นี่
โรงเรือนโรงเรือนตีใส่ประมาณห้าพันครับห้าพัน
โรงเรียน
เฮ็ดเอง
รวมค่าแรงแล้วก็หกพัน
มันมัน มันกินอะไร
ครับผม
หญ้าทุกชนิด
กินหญ้า
อย่าง
อ๋อมันกิน
ยาก
หลักๆอยู่
หญ้าใช่ไหม
หลักๆอยู่นี่ให้เป็นเนเปียครับ
อืม
ข้างในนี่เป็นเนเปีย
ท่อนกล้วยนี่เราใส่เพื่อให้มันได้
เลี้ยงเลี้ยงตั๊กแตนมันสบายอย่างหนึ่งคันเฮามีทรัพยากรเรื่องหยังเรื่องหยังคันอยู่อยู่ตาม
เหมือนว่าให้ฟาร์มงัวอยู่แล้วจั่งซี้เนาะค่ะ
แม่นครับกันคือในโขงน้องนาก็ตามตามขั้นพวกคลองใส่ไก่พวกหยังจังซี่
ใบ
อ่า
เฮาก็ปลูกหญ้าใส่ได้
หญ้าใบกล้วย ลูกกล้วยได้เบิดอืมส่วน
ผมว่าคันลงทุนมันมันจะจบกว่าเลี้ยงพวกจิ้งหรีดพวกสดิ้งพวกหยังพวกหยัง
อืม
เฮาสามารถเพาะพันธุ์เองได้บัดนี้อาหารบัดนี้วัตถุดิบหลักๆบ้านเฮามันมีอยู่แล้ว
จิ้งหรีดกับสดิ้งกระเพาะได้คือกันค่ะ
แม่
ฮะ
ไข่ทำเองก็ได้พวกนั้นเออแต่พวกเราอะ
ใช่อยู่แต่พูดความหมายก็คือมันจะไม่ได้
เราซื้อหัวอาหารน่ะ
มันมันจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายยิบย่อยพวกอาหารพวกอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
ตัวนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกนี้
สิมีแต่หญ้าให้อาหารเป็นหญ้า
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มจะแท่งไข่อะไรเห็นบ่
หลักๆอาหาร
เริ่มจับคู่เริ่มแท่งไข่ครับ
อ้าว ขอดูข้างในหน่อยบานนี้
เข้า
เข้าได้
เข้าไป
เดี๋ยวนี้
เลยครับ
เข้าไปเลยไหม
น้องก็รู้สึกว่าต้อนรับดีมากไม่วุ่นวาย
เปิดแบบนี้ไม่ยะไม่ย่านมันออก
<laughs>
แต่แต่ถ้าทุกวันนี่
บ่
ช่วงช่วง
ช่วง
ไม่ย่าน
นี้มัน
ช่วงนี้เขากำลังกิน เพราะว่าอากาศมัน
อ๋อ
อ๋อ
เย็น
นั่นนั่น
อ๋อ
มันก็
เห็นบ่เนี่ย
นั่นไงมันกินแล้ว
เอ๊ะเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วอีกอีกจักอันนี้
อ๋อโอ้โอ้ขยับแล้วขยับแล้ว
แล้ว
ล่ะเขาสิ
เอาเขาไป
เขารับ
จับได้
ชมได้เดี๋ยวพอว่าสิอยู่เป็นนายทวารน่ะ
ซื้อยังไงนี่ ฮะ เออเขาไปสองคนน่ะล่ะเขาไปหลายมันสิติดเชื้อ
บ่ได้
เขาว่าไร
ถอดเกลือบอกทีละไม่ไง
บ่บ่ทอดบ่ได้เพราะมันไปกับเท้าแล้ว
ครับระวังระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า
เอ้ยเอาออกไปมาพุ่น
แล้วหนึ่งตัว
เดี๋ยวก็กลับมาจับนี่ก็จับเขาคือกัน
เพื่อนรับซื้อคืนไงคะ
โลละ
โลละตัวเป็นตัวเป็นหรือว่า
ก็เป็น
ตัวเป็นสองร้อยสี่สิบบาทครับ
ตัวเป็นด้วยไข่ด้วย
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบจักเดือนขายได้นี่
อ่ะ
สี่
บ่ถึง
อันนี้หกสิบเจ็ดสิบวันเริ่มไข่บัดนี้มันวางไข่เรียบร้อยเฮา
นี่เขาไข่แล้วอีกสองอาทิตย์เขาก็ไข่อีก เฮาเฮาให้มันไข่คันเฮาอยากดีเฮาก็ไข่
เฮาคัดไข่แล้วเฮาเฮาก็ขายตัวมันเลยนะครับ
ไข่ตัวมันเลยเฮาก็เอาไข่มันต่อไป
อืม ไอทีตั๊กแตนที่เขาไปถอดขายอยู่นี่
ตรงไหนก่อไข่น่ะ
เดี๋ยวนี้แห้งเขามี
ตัวนี้ตั๊กแตนจีน
ไข่นี่มันจะอยู่ในถาดครับ
ฮะ
มันกำลังเริ่มมันกำลังเริ่มลงแท่ง
ส่งไปจีนบอก
ลงไปจีน
ไข่เห็นบ่ครับแต่ว่า
อันนี้อันนี้คือเตรียมแล้วแมันบ่
แม่นครับเตรียมแล้วครับนี่ที่อยู่ในถาดส่วนไหลมันจะเริ่มไข่แล้วครับ
เพิ่นเพิ่นจะมีรถมารับ เพราะมันทอดสองตันเนี่ยเขาก็จะส่งเลย เราจะส่งแมลง
วันนี้เขาส่งส่งลงก็คือตลาดหลักแต่จะอยู่ทางสมุทรปราการครับ
เรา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  เราที่เลี้ยงตอนนี้ที่จับจับแม่
อืม
บ้านเฮาเลี้ยงแต่ว่าบ้านเฮาบ่ได้กินส่งไปขายทาง
ขายจับตัวขายได้มื้อใดคะ
ก็สิทา
ภาคกลางเป็นหลัก
บ่หมายถึงว่าอีกสองอาทิตย์นี่คือไข่เขาออกบัดนี้เขาก็เลี้ยงเขาก็เอาไข่ออกมาแล้วเขาก็เลี้ยงไปอีก
อ่า
กะว่าจะจับไข่สองเที่ยว
โอ้
แต่จังเขาจะเอาแม่ออก
อ๋อนี่มีมี มีเริ่มจับคู่เป็นแบบ
ก็จะเอาไข่ออก
แม่นครับ เริ่มจับคู่เริ่ม
เพิ่นเริ่มจับคู่เริ่ม
เริ่ม เริ่มขี้กันแล้ว อาหารหลักๆเลี้ยงง่ายครับ มีมีแต่หญ้า
อ่าส่งได้ค่ะ ไม่ไม่บินแล้ว เขาไปเขาไปเบิ่งก็ได้
โอ้บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวมึงในคลิปก็
อืม
ย่าแม่นขี่ตั๊กแตนมีแต่ตัวขี่เลย
หนาแตก ยานมันออกมาเบิด
ที่ที่เห็นเป็นเม็ดขาวๆข้างล่างนี่คือคือมันเป็นมูลมันเบิดเลยนะครับ
อืม
อ๋อขาว
ที่
ๆ นี่แม่นบ่
แม่นครับ ในระยะเวลา
อันนี้คือคือเราบ่ได้เอาออกเลยแม่นบ่
เดือนหนึ่งนี่บ่ทันบ่ทันได้เก็บมูลมันออกอยู่
ได้เบิด
อันอันที่เพิ่นลงอันนี้คือเพิ่นไข่บ่คะนั่นคือเพิ่นจังได
แม่นครับ
อืม
เพิ่นไข่เพิ่นสิเริ่มเพิ่นเขา
ที่ที่ลงในฐานนั้นคือเริ่มเริ่มแท่งไข่แล้วครับ
แม่นั่นนั่นนั่นแท่งก้นแล้วแท่งก้นแล้ว
ไหนเพื่อจะไปไข่ในถาดนั่นเหรอ
ค่ะ
อันนั้นเป็นทรายเหรอ
ทรายเอาทรายไปรองไว้
มันมันมันไม่ไข่ในในขาใต้
เพิ่นเริ่มไข่แต่เมื่อวานนี่เฮาบ่ได้เอาเขา
อ๋อ
บัดนี้มันจะเป็นไข่มันจะแท่งเป็นเป็นแท่งคือจังขนม เขาเอิ้นขนมหยังขนมข้องแข้งบ่เป็นแท่งน้อย
เป็นแท่งๆเป็น
แล้วเราก็
ๆแม่น
คือหอย
เก็บไข่มันน่ะเหรอ
มันน่าจะมีไข่ให้ดูแล้ว
ใช่ครับพ่อ
เหมือนหัวอาหารนั่น
นะนี่
ประประมาณ
บ่เหมือนเป็นก้อนหัวอาหาร
คะ
มันสิสังเกต
แม่ค่ะ
เออ
ง่ายๆมันสิขึ้นมาเป็น
แม่ก้อนหัวอาหาร
เหมือนก้อนหัวอาหาร
มันสิขึ้นมาเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งเลยครับ
นี่นี่นี่ขนาดปลาย
อ๋อ
บัดนี้เฮาก็สิเก็บไข่ทุกสามวันบัดนี้
ปากกานี่
ทุกสามวันเริ่มเก็บไข่เนาะแม่เนาะ
เอาแล้วเอาไข่มันไปทำอะไร
ประมาณ
ไข่
เอา
ขยาย
มันก็คือ
ไปเพาะ
พันธุ์ต่อ
เอามาเพาะต่อแล้วก็
เอาไปเพาะ อ๋อ
ส่งต่อให้สมาชิกที่มีความสนใจอยากได้ ต่ออย่างนี้
อืม
มันก็จะมีกลุ่มใน Facebook ครับช่วงนี้
อ๋อ
ก็คือมันก็มีกลุ่มที่ เขาซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ แต่ว่าหลักๆช่วงนี้ก็คือซื้อไว้วันนี้ไข่มันก็บ่
ในในนี้พอหมื่นตัวไหมนี่
น่าจะ
โอ้ยเลยเลยค่ะนี่
โอ้มันก็หลายกว่านั่นแหละเนาะ
เออ
ฮะหลายเลยดิ
หมื่นตัวต่อหมื่นบาทไม่มีหรอก
เหรอ
<laughs>
นี่ตัวละบาท
คิดว่าอย่างต่ำก็สามหมื่นนะ
หมอ
อืมอืม
อย่างอย่างน้อย
เพราะว่าอยู่ทาง
อ่า
อย่างต่ำก็สามหมื่นตัวใช่ไหมอยู่ในนี้นี่
ใต้เนี่ย เดี๋ยวผมเดินให้ไป
อันบอกให้เพิ่นเดินทางมา
มันหนาถูกตารางนิ้วเลยนะ
เออ
อืม
อาหารลูก
โอ้โฮ
วันนี้
จุนยางไปทางผู้ไหนเขาบินมาพี่
ใส่ผ้าใบมา
ฮึ ๆ
อย่างเร็วบ่ได้
อืม
มันสิเหยียบ
บ้านนี้เพิ่นก็จะลอกคราบกันเรื่อยๆเฮาถึงเฮ็ดเป็นโพรงไว้ให้เขา
อ๋อ
อืม
อยู่ทางใต้
กับไข่เพิ่นนี่ศัตรูหลักๆมันจะ
บ้านนี้ถ้ามันแดด
แดด
เป็น
ถ้ามันมาว่าง
แห้งบ่มี
เป็นมด
อืม
แดดๆนี่จะบ่เห็นเขาเลย
หมดแม่นบ่เขาหลีข้างใน
อืมมันสิเพื่อจะอยู่ใต้หญ้า
มดขันมดขึ้นไข่เนี่ยคือ
มันมันค่อยเย็นเนาะ
มันมันจะกินไข่นะครับ
อ๋อ ศัตรูหลักหลักเลย
คือหมด
ห้าม ห้ามบ่ให้มดเข้ามา
แม่นครับวัง
เริ่มเอามาเลี้ยงนี่มื้อ
ใบกล้วยใบปาล์มใบ
มื้อใดเกาะเริ่มเอามาเลี้ยงนี่
เริ่มเอามาเลี้ยงเขาลงวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ้อย สอง
วันที่สองครับ
วันที่สองเดือน
เดือนผ่านมานี่
สองเดือนเมษา
เมษาค่ะ
เมษาครับ
สองเดือนเมษา อันนี้วันที่สองพฤษภา
ตอนนี้ก็เดือนกว่า
สิบพฤษภา
ไหนวันนี้วันที่สิบสองวันนี้วันที่สิบ
สอง
สิบ
หนึ่งเดือนแปดวัน
ห้าสัปดาห์พอดีครับประมาณห้าสัปดาห์
ห้าสัปดาห์
พฤษภาคมเดือนกับแปดวัน
เพิ่นเริ่มไข่แล้ว
อืม ห้าสัปดาห์
ใช่ครับ
ออก
บอกจะแพง
ปีก
แสนหมกแม่งเลย มันหลัง
บินได้จับคู่
หาสัปดาห์เริ่มเริ่มออกปีกแล้วก็เริ่มจับคู่แล้ว
สร้างภูมิสร้างภูมิอย่าปล่อยให้มันมาลา
อืม
บัดนี้
ลาเนาะ
อยู่ในกระบะทรายตัวนี้ก็คือจำลอง
ก็ได้เรียนหาหมออันที่เราอยู่
สภาพแวดล้อมตามธรรมชาติก็คือ
นี่แต่ก่อนมันมันสิกินหยังได้
แมลงมันมักไข่ใส่หนาดินที่
กลายป่าหญ้ากับพื้นขึ้นเต็มตัว
ที่มีความชื้น
อืม
อา
อาจอาหารเสริมยานั่นแหละหลาย
ที่มีความชื้นพอเหมาะ แล้วก็
กินพวกนี้ล่ะ
เป็นดินที่
ทุกบริษัทดิน
สามารถแท่งไข่ได้ง่ายเขาก็เลยจำลองขึ้นมาเป็นดินทรายนะครับ
เพราะว่าเขาก็
อืม
โดยที่ใส่กระบะทรายบัดนี้เราสังเกตง่ายๆ
แข่งกันละพวก แล้วคนก็สุขภาพดีขึ้นหลาย
คันคันมัน ขึ้นมาแล้ว มันจะเป็น
ลูกชายใหญ่น่ะ
แทงประมาณนี้
ย่างกายบ่ได้ดอกซุมื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย
น้ำได้สิทอดละแม่
มันจะเป็นแทงประมาณนี้ ลักษณะก็คือคล้ายๆขี้เลื่อยนะครับคล้ายๆขี้เลื่อยโอบมันตีแทงประมาณนี้
อา
จุนลองแค่ลองเคลียร์เบิ่งมันมันลงยังอ่ะ
โอ้โอ้มีคนจบปหกที่สันมานี่
ยังยังยังแม่
บ่
เพราะว่าเราเพิ่งใส่เมื่อเช้าถุงลวงมันก็ยังไม่เป็นแท่งขึ้นมา ที่ประมาณนี้
อืม
วันนี้
อืม
เจ้าจะเบิ่งในขี้มันหนูบ่บ่แม่นมันขี้ใส่บ่
เวลาเก็บเขาก็คือเขายกถาดออกไปเลย
อืม
แม่นมันไข่ใส่ขี้นี่
ยกถาดขึ้นไปออกไปแล้วเขาก็ไปร่อน
มันค้นไม่ได้ขี้มันเยอะมากเลย
ยกทั้งถาดเพื่อทำความสะอาด
ใช่ครับ
เก็บเฉพาะพวงไข่
ต้องเอาออกจังไดก็ต้องเอาออก
ยกทั้งถาดออกไปข้างนอกเลยครับไปไปร่อนเอาเอาเฉพาะพวง
แม่นอยู่ตรงเอาออกอยู่แต่คือช่วงนี้อยู่ตรง
อ
ไข่มัน
เอาออกมัน
ครับผมแล้วก็
า
ไข่แล้วก่อน
หล่อนไฟออกหล่อน
ก็คือ
อืม
ก็เอากลับเข้ามาแล้วก็จำลองเห็ด
คำว่าใครแล้วนี่บ่มีเพราะว่ามัน
เอออันนี้ให้คือเก่า
เหมือนเดิม
มันหลายรุ่นเลยมันต่อ
อ๋อ
กิโลหนึง
กันอยู่
ใช่เราต้องเอาออกอยู่แต่หมายความว่าเอาออก
ก็สิหลายโลไก่
แต่ว่า
ไปใส่กระถาดไว้
หายแบบ
เออ
นี่นี่ใส่กระถาดนี่ไว้เฮาก็งุ้ม
กิโล
วันนี้
ไว้บัดนี้
กี่มั่งกิน
ให้มันออกลูก
ขี่มันแล้วใส่หยังนี่เลี้ยงได้ใจแฮงเด้
เขาก็เขาก็ต้องมันดูแลถาดนี่ก็คือ
นี่
อย่าให้ความชื้นมัน
ความชื้น
เอาใส่เสาสอง
อา
มันลดลงเกินไป
มือสามมือถอดจืดขึ้นมาเลย
อย่าให้มันแห้งนะครับคันมันแห้งมันมันก็สิบ่มาแห้ง
อา อืม
บัดนี้ยามฝนจังซี่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตามขอบขอบจังซี่
แต่ปกติคันเฮา บ่ใส่ให้เพิ่นมันก็สิหลับอยู่นี่ล่ะเพราะว่ามันแรงแฮง
มันสิมีความชื้นตามขอบขอบโรงเรือนนี่นะครับมันสิมีความชื้น
อืม
บัดนี้ มันก็สิเฮ็ดให้ ตั๊กแตนพวกนี้ไปลักไข่อยู่ใส่ขอบ
อ๋อ เราไม่ได้เก็บเป็นไข่
เอาบ่เฮ็ดกระบะไว้
บัดนี้มันก็สิเก็บไข่บ่ได้ก็
เก็บ เก็บยาก
ก็ดีคือกันเพราะว่าพวกพวกที่มันแอบไข่ข้างนอกเฮาเฮาก็เอาไว้ให้มันเพาะพันธุ์ต่อไปนะครับ
อาจจะฝ่อไปเลย อ๋อ
อันถ้าเฮาจะเลี้ยงก็บ่จำเป็นต้องใหญ่ปานนี้ดอกเพราะว่าแม่มันบ่อึดไม้แม่ก็เลยเฮ็ดใหญ่ไว้
อืม
เฮ็ดใหญ่ไว้
แต่ว่าความสูง ความสูงเท่าที่คุยกันก็คือประมาณนี้หรือว่าสูงกว่านี้จักหน่อย
ความสูงก็เอาส่ำ ส่ำเฮาสูงส่ำใดเฮาก็วัดเอาเฮาสิย่างถนัดนี่ล่ะ
ส่ำที่เฮาเข้าปฏิบัติงานไง
อันนี้
แต่ว่าคันสิสูงสูงเลยมันก็บ่ดีปานใด
ต้นต้นทุนของโรงเรือนนี่ประมาณเท่าใดนี่ ที่ลงทุนไป
ไม้ฟรีครับ
ห้าพัน
ไม้ฟรีของเราเอง
ครับผมเอ
พลาสติก
มันจะมีตะข่ายตะข่ายโรงเรือน
คือนี่แล้ว
ตาข่าย
ชั้นแรกก่อน
ขึ้นซีเมนต์
ครับผมเป็นตะข่ายมุ้งโรงเรือนที่ใช้ใช้ทำ
อ๋อตาข่ายก่อน อา
นี่ก็สามพัน
โดมนะครับ
อา
แล้วก็
อันนี้
ละ
พลาสติก
มันจะเป็นม้วน
ตารางเมตรละ
ม้วนหนึ่ง เอ่อ หกพัน ม้วนหนึ่งหกพัน
มันก็สิยัง
อืม
แต่ว่าบ่ทันใส่บ่
ยังใช้ได้อีกอยู่
ก็เหลือเหลืออยู่
ทันได้พอเครื่องอยู่
อืม
ครับผมอันนี้
แต่ก็พอ หมวนเนาะ
ก็ตีใส่ประมาณสองพันสองพันหานะครับ
รวมทุกอย่าง
นี่ก็สิหกพัน
รวม
รวมทุกอย่างแล้วก็จะประมาณ เออ
ค่าแรง
คันคัน คันนับเฉพาะตัวที่ใส่นะครับนับตัวเรือบ่ได้นับ
อาๆ
นับตัวที่ใส่ก็คือประมาณห้าพันครับรวมเทพื้นเนี่ย
อ๋อมีมี
ห้าพัน
มีผื่นผื่น
ครับผมเทพื้น
ขึ้นปูน
พื้นปูนด้วย
คัน
เรื่องค่า
ครับผมคัน
ค่าปูนค่าแรงก็สิ
อืม
คันสะดวกเทพื้นก็เทพื้น หรือว่าที่เอาแบบผ้าคลุมสระนะครับครับ
เพราะว่าการจัดการเทเทพื้นสิง่ายกว่าเนาะ
แม่นครับครับ <coughs> แม่นครับแม่น
แม่น
อืม
ถ้าคุ้มสานี่มันจะ
แต่ว่าคันผ้าปูสานี่เฮาคันเฮาเขามาเหยียบดูจังซี่มันสิมีรอยขาดรอยหยังจังซี่มันก็
มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ตรงมุมมัน
อืม
แอบไข่ใส่ได้
มันก็สิบ่ชิดคือเราเอาปูนปิด
อ๋อ
คันเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาเอาปูนปิดมันก็จะง่าย
ตอนต่อไปคงจะได้ตามเบิ่งว่าผลผลิตที่ได้
แม่นครับ
อ่า ต้นทุนที่หักออกจะเป็นกำไรสุทธิในการรับ
ครับผม
ของรอบนี้เท่าใด
ครับ
แล้วก็กำไรในการ เขาเอิ้นว่าเป็น
แต่ว่าการคิดน่ะบ่คิดโรงเรือน
ไข่ที่จะส่งต่อ เป็นรุ่นต่อ
แม่นครับ
เพราะโรงเรือนมันเป็นทุน
ไปอะเราจะได้หลายปานใดเนาะ
ครับผม
ทุนยาว
โอเค
ตรงนี้ก็
คือเราเรามาคิดเอาส่วนที่ว่า
เป็นเป็นขั้นทดลองเดี๋ยว
เราก็เขียนเราก็บอกอยู่แล้วว่า
ประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวก็รู้ผลแล้วครับ
นี่คือโรงเรือนเนาะ
อ้าวเดี๋ยวเรา
นี่คือผลผลิตจาก
จะได้รีวิวให้ให้ฟังว่ากำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่
โอเค
ครับ
ตายมื้อนั้นสิเบิดจักกิโลอยู่ดอก
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อน้อง อ่ากิติพจน์
ก็สิก็สิขายก็จะทอดกิน
กิติพจน์เจริญทัศน์ครับ
เจริญทัศน์เนาะ อ่า Young Smart Farmer ปี หกสาม
หกสามครับ
อ่า ของอุบลราชธานีค่ะ
เราสั่งขายไปไข่ซะก่อน
โรงโรงเรือนขนาดเท่าใดคะนี่
แปดคูณสามเมตร
โรงเรือน
แปดคูณสามเมตร ความกว้าง สามเมตร
สูง
ความยาว แปด เมตร
สูงเมตรครึ่งเออสูงสองเมตรเนาะ
สูง สอง เมตร
ไม่ถึง
อ่า
ถึงเพราะว่ามัน
แม่เทพื้นแล้วจนเกือบจูแล้วเนี่ยมันเหลือประมาณเมตรเจ็ดเมตร
นี่นี่นี่เบิ่ง
อ่าเมตรเจ็ด
เจ็ดกว่า
นี่นี่ร้อยห้าสิบอยู่นี่
อ่า
ทำไมเมตร
เอาไม่เมตร เหมือนกันเลยนะ <laughs> ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเตรียมพื้นที่
ครับผมเพิ่มอีกสองโรงเรือน
เพิ่มอีกสองโรงเรือนไว้แล้ว
ครับผม